มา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  ดูโอ โถเอออุตส่าห์มาครบ นัดตัวชาติต้องการอีกแล้ว
อืม เนี่ยเมื่อกี้พลาดเดินตามหลังมีคน ตอนหนีวงอ่ะมีคนเดินตามหลังมา
<laughs>
ไม่รู้เรื่อง
แต่ถ้ามันยิงมึงมันก็ตายอ่ะใช่ไหม เพราะว่า มันก็น่าจะโดนวงตายเหมือนกันนะดูทรงแล้ว
วงมันหยุดไปแล้วล่ะ
หัววงหยุดแล้ว
กำลังออกจากขอบวงนี่แหละ
อืม
เอาคิดกรอกเลย เสือกวิ่งติดอีกกูเนี่ยติดถังขยะเลย
อะไรวะเนี่ย สาย ไอ้พันกับสายนี่อีกแล้ว อืม โอ้ย พวกผู้พิเศษกลับมาเล่นเกมทำไมกลับมาเล่นเกมมาร์เกิลได้แล้วไปเล่นแฮร์รี่กันอยู่นั่นแหละ คนเล่นโคตรเยอะเลยตอนเนี้ย
เยอะจริง
กูรู้นะว่าเกมมันจะขายดีนะแต่ไม่คิดว่าจะขายดีขนาดนี้
กูคิดว่าเกมพวกนี้มันจะแป๊กเลยทั้ง
เขาเหรอ
อืม ส่วนใหญ่เกมจากหนังมันแป๊กเยอะ
อืม
<laughs> เลยไม่ค่อยคาดหวังขนาดนั้น
ไม่ กูหวังไว้เลยเพราะว่ามันเอาไปแก้ไงกูเลยหวังได้เพราะถ้ามันไม่เอาไปแก้ จริงมันต้องวางขายตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วเลยนะ เกมเนี้ย เขาจำได้เลยมันเปิดตัวในงานเกมแล้วบอกว่าก็วางขายปีหน้าเลยสรุปก็คือยกเลิกเอาไปแก้ใหม่ ก็เลยเอ้ยน่าจะพอหวังได้เว้ย เพราะเหมือนตอนโซนิกหนังเรื่องโซนิกกันไป ที่ว่ามันเอามาเอาตัวอย่างไม่ดูแล้วโดนคนด่าเละเทะ มันโดนสั่งรื้อเอาไปถ่ายใหม่ นี่คือมึงไม่พูดกับกูหรือว่าเสียงไมค์ไม่ดีไม่ได้ยิน
ฮะยังไม่ได้พูดเลยเลย
เอาเหรอ
โซนิกมันควรแก้ เหมือนเม่นติดยาแบบ เม่นดูดไม้หน้าตาโคตรหลอนเลย
เอ้ยโซนิกดูดไม้ยังไงล่ะ
เต็มกราฟอะโซนิกเวอร์ชันนั้นอะ ใครมันคิดแบบคือมึงพยายามทำให้มันดูแบบเหมือนคนมากเกินไปอะ
ทำให้มันสมจริงเฮ้ยโซนิก
อืม
โซนิกสมจริงเพื่อ
ตัวละครมันก็เป็นการ์ตูนอยู่แล้วนะ
เออ
ไม่ต้องทำอะไรอย่างนั้นหรอก
โซนิกสมจริง
อืม ใครไอ้จุ๊กจุ๊กจุ๊ก
โอ้ยโอ้ย หยุดยิงกูเดี๋ยวนี้ เออ โดนยิงตายเลย เช็ดแผ่นรองเมาส์อยู่ใจเย็นวัยรุ่น ปอนไปติ๊กอันล่าไกลๆหน่อยดีกว่าอันลงอันแรกๆไม่ไหวว่ะ มันค้างอ่ะกว่าจะลงถึงพื้นอ่ะ เนี่ยอย่างงี้ก็ได้เนี่ยอยากลงอันแรกๆแต่ไม่ไหวว่ะแม่งค้างก่อนจะถึงพื้นมองไม่เห็นอะไรเลย ลงไปถึงเขาก็เก็บปืนกันหมดแล้ว กูยังลอยอยู่บนฟ้าอยู่เลย ค้างไปแล้ว เย้ย เฮ้ยมีคนด้วย
โอ้
โอ๊ะ โอ๊ยไหนวะโอ้แม่งเอ้ยเออ
เอตายไปซะ ไอ้หน้าหนอน
สู้เขา
ตายเรียบร้อยนะ
อะไรนะ
ตายใช่ไหม
ใช่ <coughs> มันค้างอะลงมาถึงพื้นมันก็แบบมันก็วาร์ปถึงหน้าประตูแล้วอะ วิ่งเข้าไปประตูทำอะไรไม่ทันเลย
คุณต้องเปลี่ยนที่วะไม่งั้นมันมีปืนกลอ่ะ
อืม ฆ่าไปได้ตัวหนึ่งเหรอ
ได้เพื่อนมาแล้วแหละตัวหนึ่ง
ดี
โดนลาก
แจม มาแล้วคอยกลับมาแล้วเด้อ อ้าวให้ไปเก็บล่าโดยเขาเก็บล่าแทนซะงั้นเวรเลย
มีใครลงตรงนี้
มีคนตามเรามา
ไม่มีคนเหมือนร่อนล่ม
โอ้ ใครยิงกูวะ
ตรงที่กูติ๊กนะ น่าใช่เพราะกูเห็นมันร่อนล่ม
เออ
ตรงนี้มีคน อยู่ในไกลๆมันติ๊กไม่ได้วะไกลไป บ้านนี้ไม่มีอะไร
อุ้ยเสียบ บ้านถัดไปมีระเบิดอะ ใช่ป่ะนี่ไงมีคนอยู่ในบ้านถัดไปจริงๆด้วยปอน
เอาไงเฮ้ย
เอาดิ
ไอ้เหี้ยกระสุนไม่มี
อยู่ไหนอะด้านบนเหรอ
เออชั้นบน
อุ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบตาย
เฮ้ยชั้นนี้ชั้นนี้
โห
ไอ้เหี้ยมีคนตรงนู้นอีก เจอปืนพกกูหน่อยไหมล่ะ
ล้ม
ล้มเลยว่ะ แป๊บนะ
เฮ้ยมันชุบเสร็จแล้ว มันชุบเสร็จแล้ว มันอยู่ไหนวะปอน
ไม่รู้กูขึ้นอยู่หลังมึงเนี่ย
มันโดดลงมาข้างล่างแล้วแน่เลย
โดน
ข้างล่างข้างล่าง ลองมอท่า
ดักบันไดก่อนแม่งตลบกลับขึ้นมา
นี่ปอน
มองไม่เห็น
ลงโอ้ยอีกตัวนึงฝั่งนู้นอีกตัวนึงฝั่งนู้นนั่นนั่นนั่น เออ ตายอีกแล้ว เฮ้ยปอนหลังหลัง มันปีนได้ไปโอ้โอ้คือ แม่งเอ้ย ไอตัวละครหัวโล้นนี่มองยากจัดเลย
อะไรชุดมันดำ
มันพิ้วเลยมันไม่มีเกาะไม่มีอะไรอ่ะ
รู้ว่าเอาเพื่อนที่มึงยิงนอนไปได้ตัวนึง
เออ มันอยู่สองตัวมองไม่เห็นเนี่ย ใส่แว่นก็รำคาญตาชิบเป่งเลยวะไม่ชินเลย สายตากูนี่แย่จัดเลยตัวเนี่ย
เหี้ยตังก็ไม่มี สายหมด เออไม่โดนเลย
เออเออเออเอาดิ ปล่อยยิงเพลินกระสุนหมด
โดน เฮ้ยใครวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
เพื่อน เฮ้ยกระสุนหมด ไอ้
โอ้โหไม่น่าเลยน่าจะเอาปืนไปตบมัน
มันชอบเปลี่ยนให้เอง
เออ เพื่อนรอดไหม ไปแล้วเหรอ บ้าเอ้ย
ตายแล้ว
โอ้ยนัดเมื่อไหร่จะกลับมา ไม่ค้างตอนลงโคตรเกลียดเลยเมื่อไหร่มันจะหายสักทีวะทำยังไงก็ไม่หายมึงไม่เป็นเลยใช่ตอนเนี้ย
ไม่มีอ่ะสักนิดก็ไม่มี
อะไรวะ มันเคยหายไปแป๊บนึงแล้วอ่ะมันก็กลับมาเป็นอีกอะใช่แบบโคตรเซ็งเลย ปรับยังไงก็ไม่หายจะปรับไฮปรับโลยังไงก็ไม่หาย มันทำให้เราเสียทำให้กูเสียจังหวะตอนลงไปคือแบบไม่เห็นอะไรเลยมันจะถึงอีกทีก็คือแบบคนอื่นเขาถึงพื้นกันหมดแล้วอะกูยังลอยอยู่เลย
อืม
ไอ้ด้านมันเลยชอบด่ากูไปนะบิ๊กมันชอบลงมั่วเวลงูจุดไอ้เหี้ยกู ขางอะ
ต้องยกคอมใหม่นะ
ไม่หายหรอก
เพื่อเกมนี้
ซื้อคอมใหม่ก็ไม่หายแบบเนี้ย
แล้วทำไมกูไม่เป็น
นั่นน่ะดิไม่รู้มันเป็นที่อะไรก็เปลี่ยนคอมใหม่ก็ไม่หายเพราะมันก็มีคนเป็นเยอะในกลุ่มอ่ะ คือคนจะเป็นมันก็เป็นอ่ะไอ้นัทก็เป็นวะ แต่นัทเป็นน้อยกว่ากูกูนี่ค้างจนถึงพื้นเลย แล้วตอนใช้3070ก็เป็นแสดงว่าไม่เกี่ยวกับการ์ดจอด้วย น่าจะเป็นบั๊กอะไรของตัวเกมมันสักพักว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
frame rate เยอะเกินเลยเป็นอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเคยปรับ VSync แล้วก็เป็นอยู่ดี นิมบัส2,000อยากได้บอลที่ไหนมีไม้กวาดนิมบัส2,000ขายบ้าง
มีโมเดลปะ ของพวกเนี้ย
โมเดลถ้า1 ต่อ 1อ่ะมันแพงมากเลยใช่ไหมพี่
แพง งานทำมือปะ
จำไม่ได้แล้ววะ ไม่ได้เป็นกรีกแฮร์รี่ขนาดนั้น แต่แม่งติดปากมากเลยตอนนั้นตอนใหม่ก่อนโรงเรียนใครก็พูดเนี่ย
บัตรรุ่น2,000
เออ
รู้จักแต่อันเดียวไอ้เนี่ยไม้กวาด
อืมมินิบัส3,000 ด้วยมั้งจำไม่ผิด
เราไปข้าง
อ๋อไอ้รุ่นใหม่กว่าอะไรของมันหรือเปล่าไม่รู้
อืม แล้ว นักเรียนในห้องกูทุกคนแม่งล้วน
จำได้
เอาไม้กวาดมาขี่เล่นกันทุกคนอ่ะ โอ้เออ ยิงตูดกูทำไม ชัวร์รู้สึกว่าไอ้นี่บางไอ้ช่องเจ็ดที่มันเอามาฉายอะ
อืม
เช้ามานักเรียนแม่งเล่นในห้องกูแม่งเล่นกันหมดตอนประถมอะ
อืม ขี่ไม้กวาด
โอ้โหปรับภาพละค้างหนักกว่าเดิมอีก มันเป็นอะไร หลุดไปแล้วมั้งเนี่ยหลุดไปแล้วมั้งเนี่ย
ก็
เออ ทำเอาไปยัง
อย่าง
โอ้เสียงเงียบเก็บคงหลุดแล้วล่ะ อะไรวะ ฮาร์ดดิสก์มันเสียหรือไงวะเนี่ย ค้างไปแล้วอะ
เรียบร้อย
ใช่ปะ
ไปแล้ว
อะไรวะ
อยู่
ปวดหัวเลย โอ้ ต้องลง Windows ใหม่แล้วมั้งเนี่ย พวกไฟล์ นี่ก็พวกไฟล์ GoPro ที่ยังทำไม่เสร็จมันเหลือเยอะไง มันเลยลบไม่ได้ไม่งั้นลบไปนานแล้วล่ะ เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาไปเติมน้ำมันเยอะ
เขาต้องรีเครื่องอีกรอบ
ผมขับฮอเล่นแล้วเนี่ย
กูต้องรีเครื่องอีกรอบอ่ะเนี่ยอย่าบอกนะ รีเครื่องอีกรอบวันนี้กูล้ม stream แล้วไม่เปิดแหละ
จะหายหรือเปล่า
เอาอาจจะไม่ต้องรีมั้ง
ปิ้งปิ้งเฮ้ยเอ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 ้ย จะตายหาอยู่แล้ว จะเติมน้ำมันนั่นแหละ ยิงอยู่นั่นแหละ
ต้องรีเครื่อง เหลือจะเชื่อ เปิดไลฟ์มาไม่เล่นสักตา อะไร วะ ปวดหัวชิบ
เพราะวันนี้ไม่ได้เล่นแล้ว
เออ